คิดถึงเรื่องเล่าในเกมจากเจเจกันไหมเอ่ย เมาเรื่องเกมกับเจเจวันนี้อยู่กันกับเกมน้องเล็กจาก Hoyoverse กันอีกครั้งใน Zenless Zone Zero หัวข้อที่เราจะเล่าในวันนี้ก็คือเรื่องราวของ Outer Ring พื้นที่ที่เพิ่งเปิดใหม่ใน patch หนึ่งจุดสอง นั่นเอง เรื่องราวในคลิปมีเนื้อหาการ spoil เนื้อเรื่องหลักของ plathong เส้นทางโลกัน หากใครยังไม่ได้เล่นและกลัวจะโดน spoil ก็ระวังกันไว้หน่อย และเจเจก็ต้องขอให้ทุกคนไปดูคลิปสรุปประวัติศาสตร์ Hollow ก่อนนะ จะได้ไม่งงคำศัพท์หรือเรื่องราวพื้นฐานของเกม หากใครดูแล้วเราก็ไปกันต่อได้เลย ในประวัติศาสตร์ของ Outer Ring มีอะไรน่าสนใจเจเจก็สรุปมาให้แล้วจ้า Outer Ring เป็นชื่อเรียกของพื้นที่รอบนอกเมืองเอริดูที่ความเจริญยังไปไม่ถึง ซึ่งก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนก่อตั้งนิวเอริดูแล้ว และอย่างที่บอกว่าความเจริญไปไม่ถึงเนี่ยก็รวมถึงเทคโนโลยีพลังงานอีเทอร์ด้วยสำหรับคนที่นี่แค่ได้เห็นพลังงานอีเทอร์นิดหน่อยก็ถือว่าบุญมากแล้ว ด้วยเหตุนี้ Outer Ring เลยยังต้องใช้พลังงานน้ำมันกันอยู่ ซึ่งบริเวณที่เป็นแหล่งขุดน้ำมันจะถูกเรียกว่า Old Oil Field นั่นเอง จากในภาพโดยรวมตัวเมืองนิวเอริดูก็มีอยู่แค่นี้เอง เมื่อเทียบกับ Outer Ring ที่กว้างใหญ่ไพศาล ดังนั้นการจะนำทรัพยากรจากตัวเมืองไปให้ชุมชนต่างๆใน Outer Ring เป็นเรื่องที่ยากมาก นี่ยังไม่พูดถึงการขนส่งน้ำมัน ที่แม้แต่ตัว Old Oil Field เองจะใหญ่แค่ไหน ก็ยังไม่ได้ใหญ่พอจะครอบคลุม Outer Ring ทั้งหมดอยู่ดี แถมเส้นทางใน Outer Ring ก็ไม่ใช่ถนนลาดยางที่ขับง่ายๆทั้งหมดซะด้วย ดังนั้นการขนส่งทรัพยากรต่างๆ เลยตกไปเป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญเส้นทางมากที่สุดใน Outer Ring อย่างเหล่าแก๊งนักซิ่งทั้งหลายจากสหพันธ์สิงห์นักบิดนั่นเอง ถึงชื่อจะดูเป็นแก๊งเด็กแว้นหรือเหมือนพวกแก๊งนอกกฎหมาย แต่ว่าการส่งของต่างๆของพวกเขาก็ไม่ได้ทำกันชุ่ยๆ กลับกันพวกเขามีบริษัทขนส่งที่จดทะเบียนเป็นเรื่องเป็นราวเลยด้วย อย่างแก๊ง Sun of Caledon ก็จดทะเบียนบริษัทขนส่งที่ชื่อว่า Leap and Mouse พี่ครับพี่ครับ ถ้าพวกเขามีบริษัทเป็นของตัวเองแยกกัน แล้วไอสหพันธ์สิงห์นักบิดพวกเนี้ยมีไว้ทำอะไรอะพี่ สหพันธ์สิงห์นักบิดมีความสำคัญในพื้นที่นี้มากกว่าที่เราคิด เนื่องจากถนนแต่ละเส้นใน Outer Ring มีความยากง่ายไม่เท่ากัน ถนนบางเส้นก็พังๆ บางเส้นโค้งเยอะ บางเส้นใกล้ๆ Hollow ถ้าสมมุติแต่ละแก๊งแต่ละคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองโดยไม่คุยกันแล้วก็มีหวังได้ยกพวกตีกันเพื่อแย่งเส้นทางที่ใช้แน่ๆอีกทั้งในเขต Outer Ring ก็กว้างเกินกว่าที่กฎหมายจะดูแลได้ทั่วถึง หากมีการฆ่าแกงกัน สภาพ Outer Ring คงจะเละเทะน่ากลัวมากแน่ ดังนั้นแก๊งนักบิดทั้งหลายจึงได้ลงนามสัญญาสร้างสหพันธ์ขึ้นมา โดยจะให้ผู้นำสหพันธ์หรือ Overlord เป็นผู้จัดสรรเส้นทางการขนส่ง และคอยดูแลแต่ละแก๊ง หรือก็คือเป็นเหมือนบอสใหญ่ของแต่ละแก๊งอีกที นอกจากเรื่องการแบ่งเส้นทางแล้ว สหพันธ์ยังมีกฎอื่นๆอีกหลายข้อด้วย ทำให้เหล่าแก๊งต่างๆไม่สามารถยกพวกตีกันแบบโจ่งแจ้งได้ แต่ถ้าจะถามว่าสหพันธ์เกิดขึ้นได้ยังไง ก็คงต้องเล่าถึงการมีอยู่ของ Old Oil Field กับเรื่อง Overlord คนแรกนู่นเลย เนื้อหาต่อไปนี้อาจจะฟังเข้าใจยากนิดนึงเพราะมันค่อนข้างจะวิชาการ ดังนั้นทุกคนช่วยตั้งสติกันนิดนึงนะ เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของน้ำมันในเกมนี้ก่อน น้ำมันถือเป็นสิ่งที่ถูกสสารอีเทอร์กัดกร่อนได้ง่ายที่สุด ง่ายขนาดไหนเนี่ยเหรอ ก็ขนาดที่ว่าตามปกติ Hollow ต้องขยายตัวเข้าไปครอบคลุมพื้นที่ก่อน แล้วจึงจะสามารถกัดกร่อนของที่อยู่ใน Hollow ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นน้ำมันก้อนเยลลี่ Hollow ไม่ต้องขยายเข้าไปคลุมบ่อน้ำมัน แค่อาศัยอนุภาคอีเทอร์ที่ลอยๆออกไปตามพื้นตามอากาศ ก็สามารถละลายน้ำมันบริเวณใต้ดินตื้นๆได้หมดเลย ดังนั้นถ้า Hollow เกิดขึ้นมาตรงไหนแล้วก็น้ำมันบริเวณนั้นก็จะถูก Hollow ย่อยจนหายไปหมดเลย แบบเมื่อประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ปีก่อน พื้นที่กลั่นน้ำมันบนโลกถูก Hollow กลืนหายไปจนเกือบหมด แต่ในการกัดกร่อนสถานที่ขุดเจาะน้ำมันของ Hollow ได้ทำให้เกิดปล่องเผาไหม้ก๊าซธรรมชาติพิเศษขึ้นมา ซึ่งพวกเราในยุคนี้จะรู้จักมันในฐานะ Cinder Glow Lake หรือทะเลสาบซินเดอร์นั่นเอง และด้วยความที่ก๊าซธรรมชาติถือเป็นสิ่งที่ไม่ต่างอะไรกับอนุภาคอีเทอร์ที่ลอยอยู่ ดังนั้นพอจู่ๆเกิดแหล่งก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่แบบทะเลสาบซินเดอร์ขึ้นมา มันเลยเกิดความสมดุลทางพลังงาน ทำให้สสารอีเทอร์ไม่สามารถแพร่ขยายต่อไปได้ ดังนั้นพวกน้ำมันที่อยู่ลึกๆบริเวณ Old Oil Field เลยรอดออกมาให้เราขุดใช้จนถึงปัจจุบันได้นั่นเอง แต่ถึงจะบอกว่าอนุภาคอีเทอร์ใน Hollow มันขยายไปข้างในไปได้ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้อนุภาคด้านในจับตัวเป็นก้อนผลึกอีเทอร์ไม่ได้เนี่ยสิแถมด้วยผลจากก๊าซธรรมชาติยังทำให้บริเวณปล่องของทะเลสาบซินเดอร์เกิดผลึกอีเทอร์ได้ง่ายกว่าปกติ แล้วถ้าสมมติผลึกมันจับตัวกันเป็นก้อนจนปิดปากปล่องของทะเลสาบได้หมด ก็จะไม่มีก๊าซธรรมชาติ แล้วพอไม่มีก๊าซธรรมชาติก็ไม่มีอะไรไปห้ามไม่ให้อนุภาคอีเทอร์แพร่เข้าไปกินน้ำมันใต้ดิน แน่นอนว่าต้องมีคนไม่นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้แน่ๆ ในขณะที่ผลึกอีเทอร์กำลังจะปิดปากทะเลสาบอีเทอร์ทั้งหมดเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่รู้เรื่องนี้ก็มุ่งเข้าไปใน Hollow พร้อมกับเพื่อนที่พึ่งพาได้อีก สองสาม คน เพื่อจะนำหินจุดไฟแบบพิเศษไประเบิดผลึกอีเทอร์พวกนั้นทิ้ง แต่ว่าเหตุการณ์นี้คือเมื่อหลายสิบปีก่อนที่ยังไม่มีทั้ง Bangboo หรือว่าแครอทพวกเขาเดินหลงเข้าไปใน Hollow ด้วยสองเท้าและมอเตอร์ไซค์ล้วนๆ กว่าจะไปถึงทะเลสาบซินเดอร์ก็แทบจะถูกผลึกอีเทอร์ปิดไปหมดแล้ว ปล่องที่เหลืออยู่ก็ลึกเกินกว่าจะเอื้อมถึงด้วยความอับจนหนทาง ชายคนนั้นจึงขับมอเตอร์ไซค์ของตัวเองพุ่งเข้าไปในส่วนลึกของทะเลสาบเพียงลำพัง ก่อนที่เขาจะจมหายไปลงในบ่อพร้อมกับหินจุดไฟที่ได้ระเบิดตุ้มทำลายผลึกอีเทอร์ทั้งหมดทิ้ง ใครเห็นก็ว่าไม่รอด ชาวบ้านและเพื่อนๆต่างเศร้าเสียใจกับการจากไปของเขา ทว่าปาฏิหาริย์หรืออะไรก็ไม่รู้ในจุดที่เขาตกลงไปนั้นดันมีรอยแยกมิติพอดี เขาก็เลยรอดมาได้ แต่เนื่องจากเขาไม่มีแครอทหรือ Proxy คอยนำทาง กว่าจะเดินออกมาได้ก็เลยปล่อยให้ชาวบ้านเสียใจฟรีอยู่ตั้ง สองสาม วันเนี่ยพอกลับมาได้อย่างฮีโร่ ชายคนนั้นก็กลายเป็นที่น่านับถือ เขายุติสงครามระหว่างแก๊งทั้งหมด และรวบรวมแก๊งนักบิดทั้งหลายใน Outer Ring ก่อตั้งสหพันธ์สิงห์นักบิดขึ้นมา แล้วกลายเป็น Overlord คนแรกแห่ง Outer Ring แต่ในยุคนั้นไม่มีใครรู้เรื่องรอยแยกมิติอะไรใน Hollow ดังนั้นการรอดตายจากระเบิดในทะเลสาบซินเดอร์ของ Overlord คนแรก จึงถูกเข้าใจผิดว่าเป็นพรจากเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ทำให้เขาได้ถือกำเนิดใหม่จากเถ้าถ่าน กลายเป็นตำนานเพลงพื้นเมืองมากมาย แถมใบหน้าของเขายังได้ไปปรากฏบนเครื่องรางประจำ Outer Ring อย่างซันฟลินอีกด้วย และด้วยความที่ต้นกำเนิดสหพันธ์มันเล่นใหญ่ซะขนาดเนี้ยไหนจะเรื่องปัญหาทะเลสาบซินเดอร์ที่ถึงจะระเบิดไปแล้ว แต่เดี๋ยวก็โดนปิดใหม่ได้อยู่ดี เพราะว่าอนุภาคอีเทอร์ยังลอยไปมาไม่หมด ดังนั้นทุก สองหรือ สาม ปี ทางสหพันธ์จะจัดงานเส้นทางโลกันขึ้นมา เพื่อเฟ้นหา Overlord คนใหม่ ด้วยการให้เหล่าแก๊งนักบิดนั้นแข่งมอเตอร์ไซค์วิบากเข้าไปใน Hollow และทิ้งหินจุดไฟระเบิดผลึกอีเทอร์ในทะเลสาบซินเดอร์ทิ้ง แต่ก็ใช่ว่าทุกแก๊งจะได้ไปแข่งนะ เพราะว่าสิทธิ์การแข่งมีแค่ สอง แก๊งเท่านั้น หนึ่งก็คือแก๊งของ Overlord คนเก่า ส่วนอีกหนึ่งสิทธิ์ในฐานะผู้เข้าชิง แก๊งอื่นๆจะต้องไปเปิดศึกท้าดวลแย่งชิงหินจุดไฟกันเอง แบบที่เราจะเห็นซีซ่ายกพวกไปตีกับอีกแก๊งเพื่อแย่งหินจุดไฟมา ในตอนเปิดเนื้อเรื่องของฉากที่ สาม นั่นเอง ถึงจุดประสงค์ของงานนี้จะค่อนข้างจริงจัง แต่ด้วยความยิ่งใหญ่และตำนานสุดเท่ งานนี้สำหรับชาวบ้านทั่วไปแล้ว มันจึงไม่ต่างจากงานเทศกาลใหญ่ของเขตโอออยฟิลในช่วงนี้บ้านทุกหลังก็จะห้อยซันฟลินเอาไว้เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นเกียรติให้กับ Overlord คนแรกด้วย อะจะว่าไปแล้วก็เกือบลืมพูดถึงเจ้าซันฟลินนี่เลย ซันฟลินเป็นของที่มีลักษณะคล้ายกับตาข่ายดักฝัน มันคือเครื่องรางชนิดหนึ่งที่นิยมในโอออยฟิลทำจากฟาง ตรงกลางจะเขียนลวดลายคล้ายใบหน้าคน โดยตามความเชื่อที่เล่าต่อกันมา ลายนั้นจะมีสองแบบนั่นก็คือ เป็นหน้าของ Overlord คนแรกแบบที่เล่าไป อีกแบบก็เป็นหน้าของเทพพระอาทิตย์ที่ให้พรเขาอีกทีจ้า จบเรื่องของสหพันธ์นักบิดสักที เรามาดูดีกว่าว่าแก๊งนักบิดที่ว่ามีใครที่เรารู้จักกันในพื้นที่นี้บ้าง แก๊งนักบิดคือกลุ่มคนที่ขับรถเดินทางเร่ร่อนไปทั่วทั้ง Outer Ring ด้วยยานยนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถบรรทุกทำให้พวกเขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นทาง ด้วยเหตุนี้ส่วนใหญ่พวกเขาเลยเลือกจะทำธุรกิจขนส่งเพื่อหาเลี้ยงชีพกัน Son of Caledon มีบริษัทขนส่งที่ชื่อว่า Leaps and Bounds ถึงแม้ว่าการอาศัยอยู่ใน Outer Ring กฎหมายจะไม่มีผลอะไร แต่บริษัทเหล่านี้ต่างมีการจดทะเบียนบริษัทอย่างเป็นทางการกับทางรัฐบาลของนิวเอริดูเพื่อจะได้ทำการค้ากับคนในเมืองได้ และแน่นอนว่าทุกคนในทีมขนส่งล้วนมีใบขับขี่แบบถูกต้องตามกฎหมายกันหมด ไม่ว่าจะเป็นไปเปอร์หรือว่าลูซี่ก็มี เพราะพวกเธอไม่ได้เด็กนะ แค่ตัวเล็กเฉยๆ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเจ๊ใช้คำว่าเร่ร่อน นั่นเพราะว่าโดยปกติแล้วพวกนักซิ่งพวกนี้จะไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง สถานที่ที่เรียกว่าใกล้เคียงกับที่นอนของพวกเขามากที่สุดก็คือจุดพักรถที่จะมีตลอดเส้นทางของ Outer Ring ใช่แล้วที่เราไปเห็นพวกนางอาบน้ำกันใน preview ของซีซ่าก็คือที่แบบนั้นนั่นละ โดยกลุ่มนักบิดก็จะประกอบไปด้วยหลักๆก็คือ หัวหน้าแก๊งแบบซีซ่าที่เป็นผู้นำของกลุ่มคอยจัดการบริหารความสงบเรียบร้อยภายในแก๊งและเลือกแนวทางที่กลุ่มจะดำเนินไปจริงๆการคัดเลือกมันก็แล้วแต่หัวหน้าคนเก่าจะส่งทอดแต่ตามกฎที่ Overlord คนแรกตั้งไว้ภายในแก๊งนักบิดหากมีการข้องใจกันก็สามารถใช้การท้าดวลแบบตัวต่อตัวเพื่อคัดค้านหรือแย่งชิงตำแหน่งของหัวหน้ามาได้ แน่นอนโดยปกติแล้วหัวหน้าจะไม่ออกมารับคำท้าดวลเองหรอก Overlord คนแรกยังมีกฎอีกด้วยว่าในแก๊งนักบิดจะต้องมีตำแหน่งแชมป์ไร้พ่ายคอยเป็นคนรับคำท้าต่างๆแทนหัวหน้าแก๊งและยังทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดของหัวหน้าแก๊งอีกด้วยโดยแชมป์ไร้พ่ายของ Son of Caledon ก็คือไลเตอร์แต่พอดีว่าหัวหน้าแบบซีซ่าเนี่ยเก่งเกินไปหน่อยแถมยังชอบรับคำท้าอะไรเองหมดเลยด้วยแชมป์ไร้พ่ายในกลุ่มแบบไลเตอร์ก็เลยกลายเป็นคนว่างงานและคอยทำงานจิปาถะให้กลุ่มแทนโอ้ก่อนไลเตอร์จะมาเป็นตำแหน่งนี้ก็เคยเป็นของบิลลี่มาก่อนด้วยบอกไว้ก่อนเลยว่าสมัยก่อนบิลลี่เนี่ยเข้มมากใครเห็นก็ต้องเกรงกลัวติดกับภาพลักษณ์ปัจจุบันสุดๆอยากเห็นพี่แกตอนตึงๆมากเลย ส่วนตำแหน่งที่เหลือก็แล้วแต่แต่ละแก๊งจะจัดการถ้าเอาใน Son of Caledon ลูซี่จะคอยดูแลเรื่องธุรกิจภายนอกและการเจรจาไปเปอร์เป็นคนขับรถบรรทุกเจ้าเขี้ยวเหล็กส่วนเบอร์นิสเป็นคนดูแลเรื่องเชื้อเพลิงรถและเป็นบาร์เทนเดอร์ พูดถึงเรื่องเครื่องดื่มเรามาพูดถึง Nitro Fuel กันหน่อยดีกว่า ตลอดเนื้อเรื่องแถว Outer Ring เราจะได้ยินคนพูดถึงเจ้านี่ไม่น้อยแต่อย่าคิดว่ามันคือน้ำดื่มชูกำลังที่เอาไว้ดื่มก่อนขับรถเฉียวถึงมันจะมีผลทำให้คึกคักแต่จริงๆแล้วมันคือน้ำที่เด็กไม่ควรดื่มประเภทหนึ่งใช่แล้วล่ะมันมีแอลกอฮอล์ผสม ในการแข่งขันเส้นทางโลกันแบรนด์ Nitro Fuel ก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับการแข่งขันและเครื่องดื่มนี้ยังเป็นเครื่องดื่มเดียวกับที่พี่หมีพี่เสือเขาชนใส่กันในโฆษณาตรงหน้าโหลดก่อนเข้าเกมด้วย แต่พอมันผ่านมือของเบอร์นิสผู้ชื่นชอบในความร้อนแรงของเชื้อเพลิงแบบกู่ไม่กลับนอกจากจะสามารถกลายเป็นเครื่องดื่มแสนอร่อยก็ยังสามารถกลายเป็นเชื้อไฟสุดร้อนแรงจากสูตรพิเศษของนางที่ผสมกับพริกนานาชนิดได้อีกด้วย ต่อไปเรามาดูประวัติของแก๊ง Son of Caledon กันดีกว่า Son of Caledon ได้ชื่อมาจากการที่สมัยก่อนพ่อของซีซ่าเคยมีแก๊งนักบิดที่ชื่อว่าคาเลดอนมาก่อนแถมแก๊งเนี้ยยังเจ๋งพอจะเป็นตำนานของ Outer Ring ได้เลยแต่ตัวพ่อแกก็หายตัวไปตั้งแต่ซีซ่าจำความได้แม้ตัวเกมจะยังไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็เดาได้ว่าแก๊งคาเลดอนก็แตกไปด้วยเหตุผลนี้ Son of Caledon เป็นแก๊งลูกที่สืบทอดชื่อมาตรงตามชื่อเลยโดยมีป๋าหรือ Big Daddy เป็นผู้นำแทน ส่วนแม่ซีซ่าเธอเสียไปด้วยโรคร้ายตั้งแต่ซีซ่ายังเด็กดังนั้นป๋าจึงเป็นคนเลี้ยงซีซ่ามาเพียงลำพังคนเดียวหลังจากนั้นซึ่งป๋าแกก็เลี้ยงแบบปล่อยๆอ่ะปล่อยให้เรียนรู้อะไรเองทำอะไรเองเราเลยได้รู้จักซีซ่าคิงแบบทุกวันนี้ พอซีซ่าโตขึ้นป๋าแกก็เกษียณปล่อยให้ซีซ่าเป็นผู้นำกลุ่มเปลี่ยนเป็นคนดูแลหลังบ้านและช่วยเหลือนิดหน่อยยามจำเป็นเท่านั้น แต่เอาจริงๆถ้ามีแค่ซีซ่าคนเดียวป๋าแกก็คงไม่กล้าจะวางมือแม้ว่าหลังได้ตำแหน่ง Overlord มาเธอจะใช้สมองมากขึ้นแล้วก็เถอะแต่ก่อนหน้านี้เธอยังเป็นคนซื่อๆตรงไปตรงมาแบบนั้นอยู่เลยดังนั้นอีกเหตุผลหนึ่งที่ป๋าแกสามารถวางมือได้อย่างสบายใจนั่นเป็นเพราะว่าในแก๊งมีลูซี่ที่มีสติดีที่สุดอยู่นั่นแหละ พูดถึงลูซี่แล้วทุกคนก็น่าจะสงสัยว่าคนที่ดูเป็นลูกคุณหนูไฮโซมาอยู่ที่แก๊งนักบิดแบบนี้ได้ยังไงใช่ไหม ลูเซียนา เดอมอนเตฟิโอ หรือที่เรียกสั้นๆว่าลูซี่ เธอเป็นลูกสาวของหัวหน้าตระกูลมอนเตฟิโอ ตระกูลนักธุรกิจใหญ่ของเมืองนิวเอริดู เรียกได้ว่าพูดชื่อนี้ให้ใครฟังในเมืองก็ต้องรู้จัก ไม่ว่าอะไรเขาแค่คุณหนูลูซี่ร้องขอ ครอบครัวของเธอก็จะเสกมาให้ได้เหมือนกับมีเวทมนต์ แต่มีสิ่งเดียวที่เธอเอามาไม่ได้ นั่นก็คืออิสรภาพ ลูซี่ไม่อยากถูกผูกมัดด้วยชะตากรรมที่จะต้องสืบทอดธุรกิจของตระกูล เธออยากจะออกท่องโลกกว้างอย่างอิสระมากกว่า พอในตอนที่เธอพบว่าร่างกายของเธอสามารถปรับเข้ากับอีเทอร์ได้ ลูซี่ก็ตั้งใจจะเป็นนักสำรวจ Hollow แต่เรื่องนี้ก็ถูกครอบครัวของเธอหยุดเอาไว้ นี่ทำให้ฟางเส้นสุดท้ายที่ชื่อว่าความอดทนของเธอขาดลงในที่สุด เพื่อให้ได้อิสระที่ต้องการ ลูซี่เลยจ้างให้คนลักพาตัวเองไปที่ Outer Ring แต่โชคไม่ดีตรงที่ว่าแผนการนั้นถูกเหล่า Sons of Calydon หยุดเอาไว้โดยบังเอิญ ซึ่งคนนำขบวนปราบโจรลักพาตัวในตอนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่ก็คือซีซ่าคิงของพวกเรานี่แหละ หลังจากจัดการลูกกระจอกจนหมด ซีซ่าก็ได้พุ่งตรงผ่านประตูเข้ามาหาลูซี่ที่นั่งอยู่บนรถ พร้อมกับแสงอาทิตย์สาดส่องลงมา ภาพในตอนนั้นได้ประทับเข้าไปในใจของลูซี่ที่ใฝ่หาโลกนอกกรงขังของครอบครัว จากนั้นมาลูซี่เลยตามตื้อซีซ่าขอเข้า Sons of Calydon ในตอนแรกซีซ่าก็ไม่ได้จะรับเธอเอาไว้ เพราะคิดว่าลูกคนหนูแบบนางคงจะทนอยู่ไม่ได้ แต่พอได้ฟังอีกฝ่ายบรรเลงเปียโน ซีซ่าก็เปลี่ยนความคิดอยากจะเรียนเปียโนด้วย การสอนเปียโนให้กับซีซ่าเลยกลายเป็นเหตุผลให้ลูซี่ได้อยู่ต่อ และเป็นต้นเหตุให้ทุกคนสนิทกัน จนแก๊ง Sons of Calydon ต้องมาทนดูสองคนนี้ท้าดวลกันทั้งวันแบบในทุกวันนี้ น่าเสียดายที่แก๊งอื่นๆ เราไม่ค่อยมีข้อมูลสักเท่าไหร่ อย่าง The Vanquisher นอกจากในเนื้อเรื่องที่เราได้รู้จักกับลุงปอมเป ผู้เป็น Overlord คนก่อนหน้า เราก็ไม่รู้จักคนอื่นเพิ่มเติมอีกเลย แต่มีปมที่ถูกทิ้งเอาไว้ นั่นก็คือคุณลูกน้องลูเซียส ซึ่งเราเองก็ยังไม่รู้ว่าเขาอยู่ตำแหน่งอะไรของแก๊ง แต่ก็ดูจะไม่ใช่ลูกน้องในแก๊งธรรมดา เพราะเขาสามารถควบคุมสั่งการคนอื่นๆในแก๊งได้ด้วย เขาได้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเป็นผู้ติดต่อกับบริษัทใหญ่ๆในเมืองนิวเอริดูเป็นการลับเพื่อผลประโยชน์ด้านการขนส่งน้ำมัน ซึ่งหลังจากจบบทเขาก็หายตัวไป แน่นอนว่าน่าจะมีเนื้อเรื่องต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน และเนื้อหาของเราวันนี้ก็จบลงตรงนี้ หลังจากดูคลิปนี้แล้วทุกคนรู้สึกยังไงบ้างกับเนื้อเรื่อง ทุกคนประทับใจอะไรใน Outer Ring อย่าลืมมาบอกเจเจในคอมเมนต์ได้เลยนะ ส่วนหากใครชอบการสำรวจเรื่องราวใน Zenless Zone Zero แบบนี้ และไม่อยากพลาดการสำรวจเรื่องราวในครั้งต่อไปพร้อมกับเจเจ ก็กด subscribe กดไลค์และกดแชร์ไปป้ายยาให้เพื่อนมาอินเนื้อเรื่องไปด้วยกัน สำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะจ๊ะ และขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าจ้า